หนึ่ง สอง สามทำทำแท้
มื้ออื่นได้บานๆดอกงามอีหลี
เออ อีพ่อว่ามันแบบมันใหญ่บ่เก็บก็ได้มื้อนี้เนาะ
เฮ็ดทางผู้ เออบ่เก็บก็ได้ได้ทางผลได้เบิ่งดอก อืมบางผลก็งามอีหลี
คือจะต้องหมุนเหยียบ อื่นเดี๋ยวมาเก็บ สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
หลังจากที่หลัดปลูกเห็ดเฟืองในประมาณสิบกว่ามื้อแล้วทุกคนถ้าก็ได้เก็บสามดอกหนึ่งมื้อนี้ลาสิพาทุกคนมาเบิ่งนะว่ามันสิมีพ่อแกงหรือบ่ทุกคนพร้อมแล้วบ่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันทุกคน เปิดตอนแดดบ่เป็นหยังบ่ เฮาก็บ่ฮู้เด้ ตอนแดดจันว่าดอกมันแห้งเนาะเฮาบ่เคยเปิดจักเทื่อแต่ว่าคันบ่บ่เปิดอะยามมันบานนะทุกคน โอเคทุกคน หนึ่งสองสาม ทำทำทำปาด
ใช่ อ่างามอีหลี
ทำทำทำลูกจะแล่นมาเบิ่ง
ปา โอ้งามอีหลีอ่ะอ้าย
โอ้ย
<laughs> เอามาลูกเฮ็ดแม่สิหมดลูกเอาไปแล้ว
เฮ้ มุนบ่เราเฮ็ดแม่นะ
เอาเลย
โอ้ อ้าออกลายอีหลี
อ่าเฮ็ดคืองามแท้
อ้า
อ่างามอีหลี
อุ้ยเนี่ยนะ คุณก็มีผม
ปลาเออ
ทุกคน นี่คือเฮ็ดเฟืองนะครับปลูกไว้ได้เห็นบ่มันสีด ตายเลยได้นี่
อืมเมื่อวานนี้เนาะเปิดวันนี้
นี่นะ อย่ามันถึกแดดเดี๋ยวมันสีดบนเนาะ
อ่าเฮ็ดเพื่องมันงามอีหลีแต่มันง่ายนะ
ไปยังเด้นะแฟนกล่องไปด้วย
โอ้ ครอบครัวรถไถใหญ่ไปไหนเด้เนาะลูก ลูกก็ใส่หมวก
ไปใส่ ไปซ้าย เข้าไปใส่
อ่ามุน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 นี่
ไปซ้าย อืมหมุนเบิดแต่
บ่พอเปิดแล้วกดก็จะ ว่าหรือว่าใด
เออบ่เปิดก็บ่กระยา
อย่ามันถึกแดด
อ่า เบิ่ง
<laughs> ลูกลูกบ่ได้เต็มได้
โอเคเนาะทุกคนคันเฮามาเก็บเมื่อวานนี่นะไข่มันแต่ว่ามื้อนี้บอกกันเลยว่ามันจูมพอดีแกงเลยเฮาปลูกเองเฮาสามารถเลือกได้ว่าเฮาสิให้มันใหญ่ส่ำใดทุกคนลัดมาจอบคู่มือคู่มือเล่นน่ะเสือมันออก ปาดเสือมันออกเนาะ กองไว้ก็บ่เป็นหยังเราเฮ็ดเฟือง อ่าทุกคนเสือมันงามอีหลี ขั้นตอนวิธีปลูกพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งกันใน YouTube
เบิ่งใน YouTube เบิ่งใน YouTube เด้อ
ตลกแฮงเนาะไปเบิ่งใน YouTube เด้อ เพราะว่าเขาซื้อแล้วแม่ค้าแล้วเขาถามเขาว่าขั้นตอนวิธีปลูกแนวใดเขาว่าให้ไปเบิ่งใน YouTube ก็เลยเว้าหยอกกัน อันนี้ก็เลยสู่เบิ่งจนปลูกได้ อ่าทุกคนค่ะกะลีเนาะ แค่นี้แหละขณะอากาศร้อนแล้วเหงื่อเข้าตาแล้วบ่เห็นหงพี่น้องเลย ทุกคน งามดี เอาตัวใดก่อนอยากเก็บตัวนี้ก่อน เหงากล้วยเลยนี่ มันออกในเหงากล้วยเลย เก็บไปทำอิฐนะสามดอกพี่น้องเอ้ยมันอากาศหนาวแล้วมันบ่ออกอันนี้อากาศร้อนแล้วมันออก ป้าทุกคนดอกนี้ใหญ่สุดเลย สองดอกนี่ นี่ เบิ่งตีนมันโอ้ย อันหมวกมันเหี่ยแล้วนี่ หมวกมันเหี่ย มาหน่อยอย่างเงี้ย ทุกคน สะออนเด้นี่ นี่ นี่ งามเลยพี่น้อง ผลผลิตของเฮาประสบความสำเร็จดีใจแฮงทุกคนการเกษตรนี่อันบ่ได้ขายก็ได้กินก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย การเกษตรอ้ายอย่าขาวตกลง อ้ายแต่ดอกงามๆ เอาอีกตัวนี้ มันบ่งามเนาะซุมนี้เนาะมันอยากดอกน้อย บ่ได้ขายดอกพี่น้องเอ้ยเฮียปลูกกินเองคันขายก็บ่พอขายดอกมันน้อยแฮง <laughs> มาหน่อยมาหน่อยนะฮะหนูหากระป๋อมตะพึดตะพื้อทางหลังนะเสียงสนั่น เออนอนดอกน้อยๆมันเนี่ยมันบ่ได้ใหญ่เลย เนี่ยทุกคนมันออกในขี้งัวเลยล่ะเอาขี้งัวใส่ ขี้งัว กับกกล้วยมา สามพ่อลูกเขาพากันออกรถ พากันล่องรถใหม่ทุกคนแดดถ้าแดดมื้อนี้นะอากาศนะสี่สิบเอ็ดองศาเฮ็ดก็เลยออก กระสันบ่ออกดอกมันร้อนแฮง โอ้ยได้หลายแล้วอันนี้ก็เอาแล้วเนาะ น้อยก็เอา อืมที่จริงแล้วล่ะบ่ได้อยากเปิดออกได้ทุกคนมันหาอากาศเขาแต่ว่าอากาศมันก็ร้อนเนาะ เอาเบิด อย่ามันเน่า เอาไปแกงเทื่อเดียว ไปเบิ่งไกลๆด้วยนี่ ต้องมาเบิ่งข้างหลังเนาะอืมอันนี้มันสิบ่สีดไป
สิ
สีดกันเฮ็ดเพื่องกันเฮาตองมันมันสีดนั่นแหละแต่มันเป็นหยังเนาะไปเนาะ
เฮาบ่ปลูกครับเกิดธรรมชาติเองยังสิเนาะ
ยังสีดเลย คันเฮาไปสูดมันน่ะมันมันมันบ่ถึก มือเฮาบ่ได้เลยจักแลคันเฮาปลูกอะเนาะ เนี่ยทุกคนวาดงามเลยนี่ เอ้ย งามแฮงทุกคนมึงได้ผู้ โอ้ยสะออนเด้สะออนเฮ็ดเจ้าของ นี่ ตึงอึ๊บ ยันมาไหลงูมาใส่ ยืนก็ยังเก่งๆเนี่ย <laughs> พี่น้องผู้ใดมีอันความรู้เกี่ยวกับปลูกเห็ดก็คอมเมนต์แนะนำลัดได้เด้อทุกคนว่า เฮาเก็บแล้วเนี่ยเฮาสามารถอันเก็บต่ออีกได้บ่มันออกอยู่บ่เนาะคือมันหลัดเห็นดอกน้อยๆมันคือสีดเบิดแล้ว จังใดบ่ฮู้มาหน่อยซับมันหมุนเบิดเลย นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอันนี้ก็บ่ได้อยากงามไปนี่มันทูกับผายาง ปาดออกเนาะ เฮาสิปิดทางนี้ไว้บัดนี้ นี่ทุกคน ได้แล้วครึ่งโลหนึ่ง ว่าครึ่งโลเฮาซื้อมาโลหนึ่งซ้ำนี่แล้วเนาะ เบิ่งหลักสิคุมไว้ทางนี้ คุมทางนี้ไว้ ความจริงแล้วเอาน้ำหดซะก่อนจังอัดไว้ แต่ว่าอันนี้มันหดบ่ได้มันแดดแฮง มื้อแลงจังสิมาเฮ็ดใหม่ ทับไว้เลยคนบ่ได้ปล่อยอากาศเข้าเด้ ไปมาเก็บอยู่ตรงนี้ ใช้มีดเด้ ถิ่มมีดเลย เดี๋ยวใส่เข้าไปเก็บทุกคนตรง ตัวนี้มีอะไรบ่หลายตัวนี้ ทองทองทอง อ้าอยู่สวนก็มีจ้ะ
อ่า
อืม
อืม
ตัวนี้สุ่มเนาะ อืมดอกนี้ไม้เหยียบจนหักบ่หรือว่าตั้งทายางทับ
ว่าทาง เกิดมาเลย
อ้าดอกใหญ่เลยทุกคนตัวนี้
เฮ็ดหน่อยมันออกลายนะออกบ่บ่เบิด
อืมดึงขึ้นแล้ว ต้องหดน้ำเอาใหม่ด้วยเนาะมีหอนหักมันบอกเออขนมันอยู่นี่นะ
ใช่เครื่องปลูกเออต้นเฮ็ด
คล้ายๆคืออันเสือมันเนาะ
เสียเพียงกี่
หอมเลยทุกคนเห็ดเฟืองเรามักกินมักกิน ต้นเก็บ ดอกน้อยสำนี้ก็เอาเนาะ คันเราปลูกกันเองเก็บนี่ก็เก็บได้แต่ว่าคันมันเกิดธรรมชาติไปมันใหญ่ เวลามันก็เป็นเสือมันเด้
เอาบ่
เอา
ไอ้ไก่เกลียดเพียงอันเดียวกันเลยเนาะเพียงอันนี้ก็แต่มันเกิดธรรมชาติ
เครื่องใน ในต้นกล้วย ก็เฮ็ดเฟืองเดียวกัน <laughs> อ่า ห่อนรีผายางนี่ป๊าดประมาณ
เออได้ต้นกล้วยได้ต้นกล้วย
จังมันสิจักองศามันออกในกกล้วยเนาะ แสดงว่ามันหมักในกกล้วยนี่
ได้ต้นกล้วยเลย อืมหยาพอดี
เออวันนี้เอ้ยศูนย์เฮ็ดหน่อยบ่เห็น เห็นสเปรย์บ่เห็นนะดึงเห็ดน้อยออกมาอ้าวออกมานำกันเบิดนี่นะ ไข่น้อยๆตัวนี้มันซีดแล้ว มันผ่ายางเขาบ่ได้ยกขึ้นสูงเนาะ อืมทุกคนงามแฮง บ่แล้วละเสือมันน่ะออกอีกแล้ว
เอาเห็นกระปุกดอกน้อยๆนึง
อันนี้เป็นดอกใหญ่เนาะ
ดอกน้อยๆพี่นนท์
อ๋อของเราคือดอกใหญ่เลยซะ
น้อยๆน้อย จะใหญ่งามเลย
เสื้อถุงเดียวเด้อทุกคนเนี่ย
ก็เป็นลายตรงที่สิเนาะ
อืม เสื้อดอกเสื้อถุงเดียว พอละเสียดายเห็ดเด้อ ตัวนี้น้อยๆบ่ฟาดก็ได้บ่ กระตาสิคว่ำ คิดไว้บัดนี้ มื้อแลงสิมาหดน้ำมันแล้วสิคุมไว้ เอาอันตั้งเต็งไว้ พอดีแกงทุกคนเดี๋ยวเราสิไปเก็บเอาผักติ๋วมาแกงจะเฮ็ดเพื่องเนาะนี่คือซีมือปลูกเองบอกเลยว่า ภูมิใจแฮงไป ปาดพี่น้องมักแดงเฮามากินมื้อนั้นเนี่ยบ่ได้เบิดแต่มื้อนี้ปาด มักแดงล้วนๆเลยไปทุกคนเราสิพาทุกคนมาเก็บผักติ๋วมาแกงใส่เห็ดก่อนสแปรน้ำหนาแดดปาดสี่สิบเอ็ด องศาทุกคนตอนนี้ รัดจนเศร้างามๆวินหัวอุ้ยพี่น้องมาพอผักติ๋วแล้วทุกคนผักติ๋วอ่อน อืมแมงกี้หายกินมันไป แกงใส่เห็ด <laughs> จะไปไหลตะลึดๆลงในความแดดนะ มักแดงแตกได้ยินด้วยเสียงดังปักเลย
แปลกหรือเปล่า
อ่ะ
ถ้าคนที่แห้งก็คือ
ผ้าแตกแห้ง รัดกลางกันจอกเลยทุกคนพอไว้แดดแห้ง ไป
เงี้ย
จะเป็นละเจียงแหบแล้ว มาเอาเทือนเราทุกคนเดี๋ยวสิล้างเห็ดกันเนาะ
อืม
พอดีแกงเนาะ ใส่ผักติ๋ว
ให้นับออก
จนเยาพี่น้องเอ้ยไปหาเก็บเห็ดแป๊บเดียว แดดแดดยังคือแดดกระกระเดียครับบอก เข้าใจบ่ได้แล้วขนาดนี้นะวินหัว มื้ออื่นคือสิไข้แน่มื้อนี้กับมื้อวานนี่แดดแห้ง สาธุให้ฝนตกนี่ แดดแห้งซ้ำแต่ก็ฝนตกแล้ววันนี้เนาะพายุแห้งขนาดใด มันร้อนนะไป เอาไปล้าง สมศิละ ดอกงามเลยทุกคน งามแห้งแล้ว อย่าคือเห็ดละโงกนี่เนาะตระกูลเดียวกันเลย ดอกกับดอกใหญ่เพราะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตที่ว่าปลูกเห็ดเฟืองกิน เป็นคนที่มักซื้อเห็ดเฟืองกินเวลาไปตลาด ไปซื้อยามใดนะแม่ค้าว่ามันเบิดแล้ว <laughs> มันเบิดแล้วล่ะก็เลยว่า โอ้ย บ่ได้กินดอกเลยปลูกเอาเองนะทุกคน ปกติก็ซื้อนำเราแล้วว่าเห็ดเอามาแต่เขมราฐ แต่ว่านี่เป็นเห็ดของ สาวลัดเองทุกคน นี่ งามเลย มีหอดหมวก ทำมาอยู่ มาเด้อทุกคนมาล้างเห็ดนำกันมื้อนั้นนะปอกไว้มื้อนี้ล้างเห็ดแนวมันสิได้กินง่ายทุกคน แต่ดอกงามๆคันจี้คือสิหวานเนาะพี่น้อง พอดีแกงเลยมื้อนี้อีพ่อกับอีแม่บ่อยู่เฮือน ไปบุญเบิดทุกคนบุญผ้าป่า บ้านบ้านเดียวกันนี่แหละ แต่เป็นบ้านใน เฮาน่ะเป็นบ้านนอก <laughs> ป้าป้ามาแต่อเมริกาทุกคนโอ้อยากไปนี่ล่ะแต่บ่มีรถไปกับสาวแปก็เลยได้อยู่เฮือน อยากไปถ่ายบรรยากาศน้องๆนักเรียนเพิ่นพอดนะ เฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเขาเอาสองเทื่อแหละยังบ่ได้ไปอยู่ อีแม่กับอีพ่อไปแต่เช้าพู้น <laughs> มันเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเบิดไปแล้วล่ะสิมา เพื่ออีแม่กับอีพ่อมากันแล้วเบิดแล้วก็บ่อยากไปเลยบัดนี้ เสียดายเด้เสียดายเด้ว่าซั่น เฮ็ดก็ดอกใหญ่เนาะล้างง่ายเนาะมันดอกใหญ่ ปาดจวดๆๆๆแล้วก็แล้วเลย มันบ่ได้เหี่ยวเด้
คือสิหอม เออบริปาด
อันปาดขี้ดินมันออกก่อนจั่งผ่า
อืม เราไปใส่
บ้านเราจนเงียบเข้าไปบุญเบิดเนาะ
บ้านใกล้กัน
ครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อทุกคนปลูกเห็ดกิน พี่กายนี่พี่น้องคอมเมนต์แนะนำให้สลัดปลูกอยู่บ่ได้สนใจเด้อพี่น้องเพราะว่าพี่กายนี่นะบ่คิดอยากปลูกเด้ คือว่ามันบ่ได้แพงเนาะ บัดปีนี้ติ ราคาแพงขึ้นบูดๆไผสิมีแฮงปานใดห่วย งัวเขามากินต้นสาลีเลยนะ เออเซ็กซี่อีหลีข้างนอกอะ จะมันบานพี่น้องเห็ดนะคะแต่เห็ดเวียกมันบานไปเรื่อยๆได้เห็ดเฟืองเนาะ
เออ ไวเนาะ
ไวเด้ ปาดเบิ่งก่อนโอ้เป็นตาแซ่บแฮงทุกคนแกงใส่ผักติ้วได้มื้อนี้ บ่ได้แกงใส่ยานางเด้แกงแบบบ้านๆเลย ง่ายๆส่ำสิกินนะบัดนี้ มื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็ได้ซื้อเอา มันปลูกแล้วมันเป็นแล้วก็มันเบิดไข่มันเนาะมันสิเปลี่ยนชุดบ่ นี่คือเห็ดละโงกเลยพี่น้อง แม่นี่ทุกคนสามดอกเอามาอ่านก่อน ชิวๆๆมืดไปจ้ะ หอมดิ อ้ายแม่เรากินมาแล้วเรามาแต่บุญแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิแกงเห็ดกัน เราสิทำการตัดกัน ตัดดอกตัดยอดอีแม่กับอีพ่อมาแล้วเขาเจ้าคือสิพอดแล้วแล้วเนาะ คันอีแม่เราไปงานบุญนะลูกดีใจคือหยังเนี่ยเรามักซื้อนะอยู่นะกินมาฝากเด็กน้อย ฝากผู้ใหญ่นั่นฝากลูกฝากหลานเนี่ยเนาะไปเนาะ คันชุมเฮาไปนะมีขีดจำกัดอยู่ แกงเบิดดอกมันก็แซ่บ
<laughs> อันหวานไปแล้วละงงดิ
เห็ดมันมันถืออากาศร้อนร้อนบานไว
หวานไวเนาะ อืม
คันอากาศหนาวน่ะบ่ปานใดเห็ดบ่ออกคันอากาศร้อนนี่
ไปไล่งัวแล้วมาแล้วมันหวานไปเลยเฮ็ดกัน
<laughs> ไวเนาะไปเนาะแป๊บเดียว อ้าไวอีหลี จนสั่นแล้วเราก็ได้หิวข้าวค่ะ จักมันหิวไปได้คือบ่หิว มันเมื่อยบ่
เฮานี่หิวข้าวเป็นหวัด
เมื่อยแดด สเปนเป็นไข้หรือว่าจะเป็นหวัด พอเนาะ
กินสองคนเต็มหม้อเลย
ปาด แต่เต็มหม้อ เอาไปแกงกันพี่น้องเอาน้ำใส่ น้ำใส่น้อยเดียว แกงเห็ดนะใส่น้ำหน่อยๆทุกคน มันจึงแซ่บนัว โอ้เด็กกระแลมผมอะ กระแลม
อืม
อืม <laughs> มาแต่อีแม่มาแต่บุญน่ะมาหลับคือเด็กหน่อย เด็กๆกระแลมเนี่
ก็แล้วมันบ่มี
ยทุกคน
ที่ได้ก็ซื้อมาให้เลยเนาะ ว่าจะเอากระปุ่นมาให้ชูแล้วบ่มีอยากจะนับมัน
อืมครับ
มันเบิดอาหารเฮา
หากันไปแล้ว
อืม
อืม
เบิดแต่ว่าบ่เห็นพอจะอันนั้นทอกระถุง
ม่วนด้วยมั้ย
จักบ่จักมันมันแต่อยากมาของบ่หามาเชื่อ อ่ะ
เอาไว้ตู้เย็นของหมัก ไปเอาให้แม่
อ่ะนี่ก็เออกระต้ม
ไปแม่เอาข้าวปุ้นมา
นายบัวเดี๋ยว
อืมขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจผู้เอาน้ำข้าวปุ้นให้ หอม
อันแรกก็ต้มอย่าพูดแล้วสาวไป
โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน ใส่ผักติ๋วลงไปทุกคนหมักพริก ได้น้อยเดียวเนาะพี่น้องแบบมันผดแหละ ใส่ปลาแดกลงไปทุกคน ใส่น้อยหนึ่งพอดีนัวแล้วที่ใส่ผักหวานกับผักอีตู หอมเนาะผักหวานกับผักอีตูเพิ่มความหวานคือผัก หอมผักอีตูกับผักหวานที่เอาไปเก็บมาเมื่อนั้นทุกคนบ่ได้ถ่าย หอดยามตักแล้วทุกคนหิวข้าวแล้ว
กินแล้วก็ให้ คือลูกพี่ก็จะมาดึงดึง
มาเด้อทุกคนเห็ดเฟืองดอกแรกที่เราปลูกเอง บอกได้เลยว่า เป็นอย่างที่อยากกินแห้งทุกคน อืม หวานรีพี่น้องเอ้ย
แล้วมันก็มีลักษณะง่ายนะ
แม่บุกินบ่
มาอยากกันได้
อืมชอบ ผักหวานมันกินยากทุกคน ใบมันหน่อยเนาะ กลางเงา
ใหญ่เบิด ดอกแล้ว
ลงบ่วงกัน เจ้าแปรกินข้าวบ่แซ่บเจ้าว่าสิมาปล่อยวัดให้เฮาประจักมัน กินนำกัน แซ่บเลย แม่จะบ่กินบ่แม่
บ่ มาแต่คนอื่นนะ
อืม อืม ร้อยขึ้น อืม อืม คือชื่นใจขนาด กินอิ่มแล้วทุกคนเป็นคลิปที่ว่าห่อนแห้งเนาะสำหรับคลิปนี้รัดคอโตไปก่อนพี่น้อง อย่าเข้าตู้เย็นทางหลังเนี่ย ไปพอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายห่อนแห้ง